ครับผมสวัสดีครับก็พบกับคันต่อไปของร้านนะครับ วันนี้มาถึงเจ้าคุณปู่นะครับ รุ่นเก่าเก๋ากึกนะครับ ก็คือ Honda Boss หกห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้หายากแล้วนะครับ แล้วสภาพผมบอกเลยตัว หกร้อยห้าสิบ นี่ไม่ใช่หากันง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็น Boss หกห้าศูนย์ จี ที นะครับ หรือว่าเรียก เอ็น ที เขาเรียก เอ็น ที นะครับ เอ็น ที คืออะไรก็คือสูบนี่แหละครับ ลูกสูบนี่เป็นสูบ V นะครับ เครื่องยนต์สองสูบ หกร้อยห้าสิบ ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปของรุ่นเลยก็คือ Pro Arm ที่เด่นๆก็คือ Pro Arm ท่อจะมาพร้อมตัวรถเลยคือ Spider นะครับผมท่อแท็บนะครับ หล่อๆเลยนะครับ ทรงแบบรุ่นเก่าแน่นอนหลิวเตอร์หัวแน่นอน ผมบอกเลยคันนี้สภาพดีมากที่ผมได้มานะ ลูกค้ามาตี turn คือเจ้าของเขาดูแลรถดีมาก เครื่องแห้ง เครื่องแบบแห้งใสกิ๊กเลยนะผมว่าสีเดิมด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเป็นทะเบียนแท้โอนขนส่งคันนี้หายากมาก ภาษีไม่ขาดด้วยโอนได้ทั่วไทย ใครหารถสะสมหรือว่าหารถญี่ปุ่นเก่าๆ ที่เปลี่ยนไปที่ไม่ใช่ของเดิมก็คือเป็นไมล์ดิจิตอลตัวนี้นะครับ อันนี้คือทางลูกค้าเขาแปลงมาเรียบร้อยแล้วเป็นไมล์ดิจิตอลนะครับ ส่วนสภาพผมบอกเลยสภาพดีมากคันนี้ระบบไฟชุดไฟเดิมหมดเลย ไม่มีการแปลงจะมาแปลงแต่งแค่เป็นไฟเดียว แอล อี ดี หน้าหลังแค่นั้นเอง แฮนด์ก็ยังเป็นอนุรักษ์ของเดิม สีเดิมเอาง่ายๆสีเดิม รถไม่มีล้มไม่มีชนหนักเลย เพราะสภาพ stopper นี่เดิมมาก รถผลิตปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะครับ เป็นรถยุค เก้าสิบ ที่ฮิตมากตัวนี้บอส หกห้าศูนย์ ตัวนี้คือ ผมบอกเลยใครที่เล่นรถสะสมนะ ตัวนี้ห้ามพลาดเลย คือน่าเล่นมาก เพจอะไรอยู่ครบหมดทุกอย่าง โลโก้ Honda เพจ เป็นรุ่น Pro Arm คือ หกห้าศูนย์ คือแรงมากไม่ใช่ว่าไม่แรงนะครับ วิ่งนี่โอ้โหไม่ต้องห่วง และประหยัดน้ำมันด้วย ตัวนี้เป็นคาบูครับ ใช้คาบูเรเตอร์นะครับ เป็นคาบู เดี๋ยวผมดูครับ คาบูคู่ไหมอ่า เป็นคาบูคู่เหมือน Street นะครับ เครื่อง V เหมือนกันนะครับ หล่อๆพร้อมใช้ครับ ใช้ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสภาพผมก็เลยบอกว่าสภาพคันนี้ตีไปสัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ตีถึง เก้าสิบ ไม่ได้ตีถึง หนึ่งร้อย คือตีตามปีเก่ามันจะตีเต็มร้อยตี เก้าสิบ อันนี้ไม่ได้ คือผมจะตีให้ประมาณนี้ คือรถผมประมาณนี้ service ให้เรียบร้อย คือพร้อมใช้เลย คือรอบเดินเบาต้องนิ่ง ออกไปนี่ต้องไม่มีปัญหา คือออกจากผมนี่คือต้องพร้อมใช้ไปถึงลูกค้านี่ต้องสตาร์ทขี่ได้ ไม่ใช่ไปถึงแล้วสตาร์ทขี่ไม่ได้ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ผมไม่ขายแน่นอน ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า คันนี้ว่าเสียงเครื่องเป็นไง ท่อจะผมชอบตรงท่อนะนิ่มมาก แต่ใช้ได้ไฟต่ำไฟสูงออกหมดทุกอย่างเลยคันนี้ คือสมบูรณ์มากคันนี้ ผมเองโคตรชอบเลยผมว่าจะ ถ้าขายไม่ออกผมจะเอาไว้โชว์นะคันนี้เอาไว้จอดโชว์ที่ร้านนี่แหละ มาดูรอบเครื่อง คือบิดบิดติดมือมากเลยนะผมบอกบิดติดมือมากคันนี้ นี่เดี๋ยวสตาร์ทใหม่แชะ สตาร์ทง่ายมาก โคตรสมบูรณ์เลยบอกตรง โอเคครับประมาณนี้ ราคาผมบอกเลยเอาไปแค่เล่มทะเบียนก็ขายกันได้ สามสี่หมื่นแล้ว ผมเปิดอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน พอคันนี้ หกหมื่นห้าพัน จบเอาไปโอนได้เลยโอนไม่ได้ผมยินดีรับคืนคือเอาไปโอนได้ทุกขนส่ง คันนี้คือทะเบียนแท้โอนขนส่งมาเลยจับมือโอนได้เลยคันนี้จบ ใครหารถใช้บอสหกห้าศูนย์นะครับคลาสสิกยุคเก้าสิบแท้ๆเลย มาเลยนะครับยุคเต๋าสมชายขับก็รุ่นนี้แหละครับใครสนใจมาติดต่อสอบถามหรือว่ารายละเอียดดูได้ที่เพจหนุ่ยสปีดไบค์ราคา หกหมื่นห้าพัน ทักแชทมาหรือไม่ก็ add ไลน์ที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า ห้า สอง เก้า สอง สี่ ห้า add ไลน์ขึ้นเบอร์ผมเลยโทรหาผมโดยตรง